หนีบเนื้อตัวเอง โอ้
เป็นไร
เข้ามาทำอะไรเนี่ยโอ้ยผู้ชายออกไปแป๊บนึง
เธอเป็นอะไร จะมีอะไรในกอไผ่เหรอขอดูหน่อยดิ
ไม่มี
จรวดมิตรหายเหรอ
อย่ามายุ่ง อืมปิ้นงานดีกว่า เรียบร้อยเฮ้ยกระดาษหมดอีกแล้วใครใช้งานคนสุดท้ายเนี่ย ไม่เติมทั้งกระปีเลยดูดิเนี่ยหืม อืม
อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ปรินเตอร์กระดาษหมด จะมาเอากระดาษแต่
ก็กระดาษหมดก็หยิบสิ
หยิบ หยิบไม่ถึง เนี่ย
อะไรหยิบไม่ถึงเอ๊ะตอนนี้ยังมาไม่ถึง
ก็บอกว่าไม่ถึงไง
ทีก็หยิบถึงนี้มันจะไม่ถึงอะไรหรอก
เนี่ยหยิบไม่ถึงโอ๊ยโอ๊ย ใช้หมดก็ไม่เติมก็คนมันไม่มั่นใจอะอยู่ดีจะให้ชูแขนใส่คนอื่นได้ไงหรอก โอ๊ย โอ๊ยน่าเบื่อจังเลยอีขนจักเนี่ยเนี่ยขยันขึ้นจังเลยนี่ถอนนี่โอ้โหแทบจะทุกวันเลย โอ๊ย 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 โอ๊ยมันเป็นเรื่องยากลำบากจริงเลย โอ้ บีบเนื้อตัวเอง โอ้ บีบเนื้อ
เป็นไร
เข้ามาทำอะไรเนี่ยโอ้ยผู้ชายมายุ่งอะไรกับจักรแล้ฉันไป
เธอเป็นอะไร จักรแลเธอเป็นไร
เออไปไปขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึง
มีอะไรในกอไผ่เหรอขอดูหน่อยดิ
ไม่มี
จรวดมิตรหายเหรอ
อย่ามายุ่ง รำคาญมากเลยต้องมานั่งถอนขนจักทุกวันเว้นวันผัดกันขึ้นใหม่อยู่นั่นแหละเฮ้ยมันจะมีวิธีอะไรดีๆมั้งไหมเนี่ย รำคาญมากเลยต้องมานั่งถอนขนจักทุกวันเว้นวันผัดกันขึ้นใหม่อยู่นั่นแหละ มันจะมีวิธีอะไรดีๆมั้งไหมเนี่ย
มาแล้ว วางโบก่อนอ่ะแตะเลยแตะตรงกลาง
ไปเลย
Yes yes
ไป
โอ้ยอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกัน
จะถึงแล้วจะถึง
จะถึงแล้วจะถึงแล้วห้ามแอบมองห้ามแอบมองเอาไปไปนิดนึงอ่าเห็นอะไรไหมคะลืมตาได้แล้ว
ถึงไหนพาไปไหน โอ้ นี่มันอะไรคะเนี่ย มันคืออะไรคะเนี่ย
อ่ะลองแกะดูเลยค่ะ ลองแกะดูเลย
ห่อได้สวยมากเลยนะคะเนี่ย
มีมีความรักใส่ด้วยนะฮะ
โอ้ย คืออะไรเนี่ย
มันก็คือเครื่อง Silk'n Infinity ค่ะหมอมาค่ะ
มันคืออะไรคะ Silk'n Infinity เนี่ย
อ่าต้องบอกก่อน Silk'n เนี่ยนะคะ เขาก็เป็น global brand ทางด้าน beauty gadget นะคะเออเขาก็มีขายอยู่ทั่วโลกเลยนะ ขายดิบขายดีค่ะ วางขายกันในสหรัฐอเมริกา แคนาดา ยุโรป เกาหลี ญี่ปุ่นเขาชั้นนำค่ะ ทั่วโลกเลยนะคะหมาม่าอยากลองหรือยังคะ
อืม อยากมากแล้วค่ะ รู้ใจจังเนี่ยกำลังจะได้เลิกถอนขนอีกทีหนึ่งพอดีเลยอ่ะ
นี่มาม่าจะไปถอนนะขนนะนอกจากมันจะเจ็บแล้วเนี่ยนะจักรแล้หมาม่าเป็นหนังไก่หรือเปล่าอีกหน่อยมันจักรแล้มาไม่เนียนนะ
อืมเนี่ยไม่เรียบเลย ดมจริงๆก็ไม่อยากถอนหรอกแต่ให้ทำไงมันขึ้นจังเลยเนี่ยวันเว้นวันเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ มาดูเครื่องนี้ดีกว่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเลยนะอ่านี่ค่ะเครื่อง Silk'n Infinity ค่ะ
อื ม
อืมมันคือเครื่องกำจัดขนระยะยาวค่ะหมาม่าค่ะ
เหรอคะ
เขายิงด้วยแสง เอช พี แอล ค่ะ
เอช พี แอล มันคืออะไรคะเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยค่ะ
<laughs> ไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะเอช
ใช่
พี แอล มันย่อจาก Home Pulse Light นะคะ คือมันจะทำหน้าที่ไปจับขนจับรากขนหมาม้านะคะ
อืม
แล้วก็ทำให้รากขนมันฝ่อลง แล้วก็จะไม่ต้องเจ็บด้วย
อืม
แล้วก็ทำให้มันไม่เป็นไอ้ขนคุดอ่ะ
อือหือ
เออ แล้วก็ไม่เป็นหนังไก่ด้วย
โหดีจังเลยแล้วอย่างเงี้ยมันใช้ได้แต่หนวดหรือแบบจักแร้อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
โอ้ยใช้ได้ทั่วร่างกายครับ จะใช้ที่หนวดอย่างนี้ก็ได้นะจักระแลอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าจะใช้ที่ตรงอะไรนะลาย bikini line อ่ะก็ได้เหมือนกันใช้หมดเลยได้ทั่วร่างกายครับ
เออเออก็ดีเนาะคือจะบอกว่ามันไม่ต้องเสียเวลาแบบไปคลินิกแล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดเงินด้วยค่ะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะเป็นส่วนตัว
อ๋อมันคงไม่อยากไปไปให้ใครทำให้เนาะเออ
คือบางทีบางทีเราแบบ ไปคลินิกกำจัดขนหรือแบบไปให้เขาแว็กขนออกเงี้ยมันก็นอนอ้าอ้าซ่าแบะแฉะให้เขาเงี้ย
<laughs> มันก็ได้ได้ไปอย่างนี้ได้หมาม้าจะได้มีผิวเรียบเนียนอะไรเงี้ยไร้ขนที่บ้านเลย
มันแบบเขินๆอะ อืมดี
ดีไหมแล้วก็แถมอีกอย่างนะฮะ
คืออะไรคะ
ขนน่ะเขาจะไม่กลับมาง่ายๆด้วยมันจะไม่ขึ้นใหม่อย่างน้อยก็คือแบบระยะยาวก็คือประมาณแบบหลายเดือนอะไรเงี้ย
โอ้ โหดีจังเลยอ่ะถูกใจจังเลย
อ่าเครื่อง Silk'n Infinity เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันไม่เจ็บเหมือนทำที่คลินิกด้วย
จริงเหรอ
ไม่ต้องประคบเย็นไม่ต้องใช้ยาชงยาชาเลยค่ะ
อืมดีจังเลยค่ะแล้วมันทำอะไรได้อีกไหม
อืม คือที่น่าตกใจนะคือมันลบรอยดำของสิวได้ด้วยเพราะว่าพวกนี้มันไปจับพวกเม็ดสีดำอ่ะ
อ๋อเม็ดเม็ดสีผิวที่มันเป็นสีคล้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม ใช่อย่างเงี้ยป๊าป๊าต้องแอบเอาไปใช้บ้างแล้วเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
โอ้โหป๊าป๊านี่วางแผนปะเนี่ยสรุปซื้อมาให้ฉันหรือซื้อมาใช้ด้วยกัน
อืม <laughs> ด้วยกันใช้ด้วยกันใช้ด้วยกัน
อืม อ่าโอเคคุ้มหน่อยคุ้มหน่อยแหม อ่ะงั้นเดี๋ยวมามาเอาไปลองเลยดีกว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นป๊าป๊ายังเล่าจุดเด่นมันไม่หมดเลย
อืม
คือเลือกไอ้เครื่อง Silk'n Infinity นะคะ มันยิงได้สูงสุดตั้ง สี่แสนช็อตเลยนะคะมามาด้วยเลนส์คุณภาพสูงแล้วไม่ต้องเปลี่ยนหัวเลยค่ะ
โอ้โห โหแล้วเราอย่างนี้เราจะเช็คได้ไงว่ามันยิงมันหมดแค่ไหนอะ
คือมันจะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกันกับมือถือแล้วเราก็เช็คจำนวนที่มันยิงไปแล้วหรือว่ามันเหลือเท่าไหร่ได้อย่างนี้ค่ะ
อืมนี่ป๊ามาม่าแอบถามหน่อยเขาเขียนว่ามันมีพลังงานกัลวานิกด้วยค่ะมันคืออะไรอะ
อืม คือต้องบอกเลยว่าพลังงานกัลวานิกเนี่ยมันช่วยให้เปิดรูขุมขนนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะฉายแสงลงลึกไปที่รากขน
อืม
ขนก็จะฝ่อได้ดีขึ้นนะคะ ไอ้พวกขนแข็งๆหนาๆอะไรพวกเนี้ย เอาอยู่หมด
โห วันหนึ่งยิงไม่ต้องออกจากบ้านเลยดิทั้งวัน
โอ้ยยิงเร็วใช้เวลาแค่ยี่ ยี่สิบนาทีเอง
หมดทั้งตัว
ทั้งตัวทั้งตัวใช้ได้ทั้งทั้ง
ตรงไหนบ้างคะ หนวด
<laughs> ใช้ได้หมดแหละ
จักแร้
ทั้งตัวทั้งตัวค่ะเออ
อ๋อมาชอบอย่างหนึ่งอะไรรู้ป่ะมันมีกระเป๋ากันกระแทกแบบนี้นะคะมันทำให้เราเนี่ยพกพาสะดวกดูฮารุฮาราไม่ต้องกลัวเครื่องเสียหายด้วย
อืม ใช่ ค่ะ
อยากลองแล้วอ่ะ
เออ ยังอีกอย่างหนึ่ง ใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ
อ๋อ
เออ ทั้งผิวขาว
ดีจัง
ผิวแทน ผิวดำ ใช้ได้หมดค่ะ เออ
อ่ะก่อนจะไปลองกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในกระเป๋ากันกระแทกนี้นะคะเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ ตัว Silk'n Infinity เนี่ยในตัวเครื่องก็จะเป็นตัวนี้นะคะจับถนัดมือขนาดก็จะประมาณฝ่ามือของเราพอดีนะคะ ก็จะมีด้านหน้าแล้วก็จะเป็นด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ โอเค นอกจากนี้ก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะคะเอาไว้ให้เราพกเดินทางแล้วก็จะมี หัวเหมือน International นะคะเผื่อเราเดินทางไปต่างประเทศก็สะดวกดีค่ะเตรียมมาให้เรียบร้อยนอกจากนี้นะคะก็จะมีผ้าเช็ดตัวเครื่อง นะคะแล้วก็จะมี ใบเอกสารวารันตีนะคะแล้วก็เป็นคู่มือวิธีการใช้งานค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะต้องทำการโกนขนรักแร้ของเราก่อนนะคะการโกนขนรักแร้เนี่ยเพื่อจะให้แสงเนี่ย จับกับลงบน รากขนของเรานะคะไม่ให้จับที่ ขนด้านบนของเรานั่นเองค่ะย้ำกันสักนิดนะคะว่าห้ามถอนหรือแว็กซ์ขนออกนะคะเพราะว่าการทำงานของเจ้า Silk'n Infinity นั้นนะคะแสง เอช พี แอล เนี่ยมันจะไปจับกับรากขนเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีรากขนนะคะการทำงานของตัวนี้มันก็จะไม่มีประสิทธิภาพค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำการเปิดเครื่องก่อนนะคะเปิดเครื่องก็คือกดค้างไว้ นะคะแล้วมันก็จะมีระดับไฟขึ้นอันนี้ขึ้นที่หนึ่งใช่ปะคะกดทีหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นสอง สาม สี่ สูงสุดที่ระดับที่ห้าค่ะ แรกๆเนี่ยเรายังไม่ชัวร์ว่าเราขนาดไหนก็อาจจะเป็นกลางๆก่อน เขาจะมีตารางเทียบสีผิวให้เลยนะคะว่าคนสีผิวขาวค่อนข้างขาวเนี่ยอาจจะใช้ได้ถึงระดับสี่ห้าเลยนะคะ แต่ถ้า คนที่สีผิวคล้ำลงมาหน่อยก็อาจจะใช้ที่หนึ่ง สอง สามแค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องลองดูเทียบสีผิวตามตารางคู่มืออะไรแบบนี้เลยแล้วกันเนาะอ่ะขั้นตอนต่อไปก็คือหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันอันตรายมันปลอดภัยหรือเปล่า คือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเรากดเงี้ยยิงใส่มันจะไม่ติดนะคะ คือมันจะแสงมันจะยิงออกมาต่อเมื่อเราแนบกับ ตัวเราผิวสัมผัสเราเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะเนี่ยอันเนี้ยถึงจะติด แล้วเวลาเรายิงเนี่ยก็คือนิ้วของเราเนี่ยจะต้องจับด้านแผ่นโลหะด้านล่างทีหนึ่งแล้วถึงจะกดข้างบนนะคะเดี๋ยวเรายิงให้ดูอีกทีนึงถ้าแบบนี้ไม่แนบเนื้อมันก็จะไม่ติด แต่ถ้าแบบนี้ ก็จะติดเห็นไหมอ่า สำคัญคือว่าผิวสัมผัสของด้านหน้าตรงนี้นะคะ ต้องแนบสนิทกับผิวเราเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็จะยิงไปเรื่อยๆ ให้ทั่วบริเวณ คือถ้าเรายิงแล้วรู้สึกว่ามันร้อนไปหรือเขาเรียกว่ามีความรู้สึกแบบพลังงานเยอะเกินไป ก็อาจจะปรับลดค่าเบอร์ของมันลงนะคะ อ่าในช่วงแรกๆนะคะ เราก็จะทำแค่ประมาณแบบ อาทิตย์หนึ่งสามครั้งให้ทำถี่ๆไปก่อนนะ ทำไปสักประมาณแปดสัปดาห์นะคะ เราก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าขนของเราบางลงมีปริมาณน้อยลง หรือขนที่เคยแข็งอาจจะแบบอ่อนนุ่มลงอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็จะค่อยๆลดความถี่ของการยิงเจ้าตัว Silk'n Infinity ลง อ่ะหลังจากนะคะเรายิงครบแปดสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อาจจะลดความถี่ลงเหลือแค่เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเมนเทนให้ขนเนี่ยไม่กลับมาขึ้นอีกนะคะ ที่สำคัญจะช่วยให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนด้วยค่ะ นอกจากเจ้าเครื่อง Silk'n Infinity นะคะ จะช่วยในเรื่องการกำจัดขนระยะยาวแล้วนะคะ มันยังช่วยในการลดรอยดำจากสิวได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเขาผ่านอย.มาหลากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา แคนาดานะคะ ยุโรปทุกๆประเทศ แล้วก็เกาหลี ญี่ปุ่น แม้กระทั่งประเทศไทยเอง และที่สำคัญนะคะ เขาผ่าน ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า ซึ่งเป็นมาตรฐานการผลิตเครื่องมือแพทย์อีกด้วยนะคะ บอกเลยว่ายิงกลางอากาศไม่ติดแบบนี้นะคะ ปลอดภัยชัวร์ๆ เดี๋ยวแอนจะทดลองทั้งหมดแบบประมาณ สอง เดือน แปด อาทิตย์ตามที่เขาเคลมมาแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าผล before after มันจะเป็นยังไงค่ะ
Wow.
แหมเดี๋ยวนี้นะ ไปไหนมาไหนก็พกมาใช้นะคะ
แน่นอนสิคะ นี่จะบอกว่านะคะ จากการที่แอนใช้มามากกว่าหนึ่งเดือนนะ รู้สึกแบบประทับใจมาก เพราะว่าขนใต้วงแขนที่เคยแบบเยอะๆ ขนเส้นหนาๆนะคะ น้อยลงแล้วก็เส้นเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยที่สำคัญคือผิวใต้วงแขนเนี่ยเรียบเนียนขึ้นมากเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะ ใต้คางที่แอนมีแบบว่ารอยดำจากสิวเนี่ยยิงไปอย่างนี้นะคะ ประมาณเดือนกว่าก็จางลงอย่างเห็นได้ชัดจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สั่งซื้อเจ้าเครื่อง Silk'n Infinity นะคะ ได้ที่ Facebook Silk'n Thailand ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจอยากจะไปลองจับของจริงก่อนนะคะ ก็ไปได้ที่ร้านที่สาขา Emporium แล้วก็เซ็นทรัลหลายสาขาเลยสำหรับวันนี้นะคะ แอนต้องขอตัวออกไปทำธุระโชว์ผิวใต้วงแขนขาวๆก่อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย